หดหู่เกินทน อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ สวัสดีค่ะ หมอบีจาก Joy of Mind Clinic ค่ะ หมออยากจะส่งกำลังใจและให้ความหวังกับทุกคนที่กำลังรู้สึกไม่สบายใจ หรือสงสัยว่าตัวเอง หรือคนที่คุณรักอาจกำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้านะคะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ อย่าลังเลที่จะก้าวออกมาและขอความช่วยเหลือนะ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ยากคือการยอมรับว่าเราไม่ไหว ยอมรับว่าเราอ่อนแอ การจะยอมรับแบบนั้นได้อะต้องใช้ความกล้าหาญมากเลยนะคะ คุณเก่งมากแล้วค่ะ บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องสู้ด้วยตัวเองตามลำพัง การขอความช่วยเหลือก็อาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ เท่าที่หมอเคยเจอมาหลายท่านนะคะ เคยเป็นผู้ให้มาก่อน เป็นที่พึ่งของคนอื่นมาตลอด พอถึงวันหนึ่งเนี่ยที่เราอ่อนแอกลับกลายเป็นว่าการต้องขอความช่วยเหลือเนี่ยมันยากมากๆเลยค่ะ แต่หมอเชื่อว่าคุณทำได้ การขอความช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ แต่มันจะนำพาให้คุณกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดีที่สุดค่ะ หมอเข้าใจถึงความรู้สึกที่ยากลำบากนี้นะคะ แล้วก็พร้อมเป็นกำลังใจ และก็ให้ความช่วยเหลือเสมอนะคะ ถ้ากำลังรู้สึกไม่สบายใจหรือสงสัยว่าคนใกล้ชิดอาจจะมีภาวะซึมเศร้าเข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่ Joy of Mind เราพร้อมดูแลหัวใจและคืนรอยยิ้ม